สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนนิจิวะ
คนนี้จิวะจาก
จาก
เกียวโต
เกียวโต
เกียวโต ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี
อะไรนะ
อะ
อะไรนะสถานีอะไรนะพ่อ
อาชิยาม่า
อาชิยาม่า
Arashiyama นะ ตอนนี้เรา
เราจะไปไหนนะ
กำลังจะไปพวก Arashiyama ไง ที่เราเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ แล้วก็มีซากุระด้วย น้องออมมา
โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะออกจากสถานี
ตอนนี้น้องออมกำลังจะพาออกจากสถานีนะครับ ไปครับ แตะบัตรให้ถูกนะ โอ้โห มาถึงก็เห็นซากุระเลยเหรอ โอ้โห ออกมาก็เห็นซากุระเลยอะ
อ่ะ คุณพ่อ
อู้ต้นนี้สวย
อ๋อ ไปดูซากุระกัน โอ้โห เป็นไง Arashiyama
มือ
ออกมาไม่อะไรก็เจอซากุระแล้วชอบไหม
อีกต้นหนึ่งด้วย
ชอบไหม
ชอบแล้วก็มีบอนไซอยู่ตรงนั้นด้วย
โอ้ ไปดูกัน ไปดูกัน ดูซากุระนะครับ ต้นนี้เป็นไงมั่ง
ใหญ่มาก
ต้นนี้
สวยไหม
สวย
ต้นนี้ไม่เหมือนที่เราเห็นเนาะมันห้อยกิ่งลง
สีชมพูมากๆเลยอะ แบบสีชมพูจัดๆเลยนะอันเนี้ย
เอออันนี้สีชมพู
อันนี้แบบสีชมพูเข้ม อันนี้น่าจะเป็นแบบสายพันธุ์อื่นนะ ที่ไม่ใช่สายพันธุ์ ทั่วไปอะ คือถ้าเราที่เราเห็นนะ อย่างตรงนู้นน่ะ มันจะเป็นออกชมพูแต่ว่าออกขาวๆนิดนึง แต่นี่คือแบบชมพู
ใช่
ชมพูเลยอะ แต่สวยนะ แต่คือลักษณะดอกซากุระคือเหมือนกันหมดเลยนะ
พ่อดู เนี่ย อันนี้อย่างชมพูเลย
ใช่ เนี่ยจะพาไปที่สะพาน โทอะไร
โทมิกายะ
มั่วโทเกสึ
โตยาย่านะมันรถ
โทเกสึนะ แล้วก็สวนอาชิยาม่านะ เดี๋ยวเราไปดูกัน สองข้างทางนะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะฮะ ซากุระค่อนข้าง
เยอะ
บานเยอะเลยนะ แล้วก็สวยมากด้วยนะ บรรยากาศดีไหม
ดีแต่ร้อนไปหน่อย
ตอน นี้อากาศร้อนเพราะว่ามีแดดนะ แต่จริงๆมันน่าจะหนาวกว่านี้นะ
ใช่แต่ว่าลมเย็น
แต่ถือว่าไม่ได้ร้อนมากนะ
ใช่
ถือว่าอากาศกำลังแบบ
ดี
เย็นสบายอะ
อ่ะมันเย็น
ใส่เสื้อยืดธรรมดาน่าจะอยู่ได้ ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวก็อยู่ได้ โอ้ ตรงนี้มีร้านเช่าจักรยานด้วยนะ
ใช่
ถ้าออมขี่เป็นนี่ก็สบายเลยใช่ไหม
คือสภาพไม่ปั่นไม่ไหวแล้วตอนนี้
ใช่
ไปครับ รีบเดินนะครับผม ดูรถด้วย นี่นะครับ โอ้โห ตอนนี้นะฮะ มาเจอตู้เชิญเสียตังค์นะฮะ น้องออมจะกินอันไหนครับ
นี่อันนี้อร่อยมากอุ้ยอะไร
นี่นะ อันนี้เป็นน้ำชานะ 150 เยน นะประมาณ
จะเต้
30 บาท นะครับ
อ่ะหยอด
หยอดเลย
อ่ะ
หยอดเสร็จก็กดตังค์กดนี่ก่อน
กด
กดเบอร์เออ
กดที่
อุ้ย
อ่า
ได้แล้ว
เราจะได้ตั้งทอนมา
อยู่ไหนอะ
รอก่อน
เดี๋ยวมา
รอก่อน ต้องหยอดให้เรียบร้อยก่อน เนี่ย ทอนตังค์แล้วเรียบร้อย
อุ้ย
นะครับ
ตกใจ
ที่บริเวณสวนอา
ใช่
ราชิยาม่านะ ตรงนี้เป็นไงบ้างครับออม
เป็นแบบมีช็อกโกแลตเยอะแยะเลย
ซากุระสองข้างทางเลยนะ โอ้โห ยังสวยเลย ไป นี่แล้วก็ด้านขวานะ ก็จะเป็นแบบที่คนเข้ามานั่งฮานามิกัน
แป๊บหนึ่ง
กินข้าวพักผ่อนนะ ว่าไงครับ
เออเจอน้องหมาน่ารักด้วย
เจอน้องหมาน่ารักด้วย อ๋อ เขาพาน้องหมามาเที่ยว โอ้ นี่แต่ซากุระข้างทาง ไป เราไปดูข้างในกันว่าบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไง งั้นพาเดินชมหน่อย โอเคไหม
โอเค
ไปกันเลยครับผม โหซากุระร่วงเต็มเลยนะตรงนี้ จริงๆมันเริ่มร่วงแล้วนะแต่ยังมีอยู่แต่มันยังเยอะอยู่นะ
ไปทางไหนอะ
นู่นทางนู้นสะพานตรงนู้น ตรงนี้มีแหล่ง ร้านอาหารแล้วก็มีที่ช้อปปิ้งด้วยนะ
ใช่
ไปเราเดินไปดูกันครับ ใกล้ถึงสะพานแล้วโอ้โหน้องออมกำลังเดินสะพานข้ามแม่น้ำอะไรครับ
แม่น้ำคาสึระ
คัตสึระถูกต้องนะครับผม นี่ไปดูตรงนู้นกันนี่เห็นไหม ตรงนี้มีซากุระด้วยแล้วก็นี่ที่คนเข้ามาถ่ายรูปกันนี่เรามาดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่เดินไปเลย ในเฮ่ตรงนี้ โอ้โห เป็นไง สวยไหม
สวยแต่แรงมากเลย
สวยมากเลยตรงนู้นน่ะแม่น้ำมันจะไหลมาเรื่อยๆนะสักตรงเนี้ยเหมือนเป็นเกาะกลางเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนเป็นเกาะกลางนะแต่ตรงเนี้ยแม่น้ำไหลมารู้ป่ะเป็นแม่น้ำคาสึระ แล้วดูตรงนี้ดิวิวสวยไหมแล้วที่สำคัญนะฮะเราได้เห็นซากุระพร้อมกับ แม่น้ำด้วยโอ้โหบรรยากาศดีไหม
บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
บรรยากาศดีมากเลยนะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันหน่อยนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราแวะถ่ายรูปเสร็จนะตอนนี้ไปดูซิข้างทางมีอะไรกินบ้างเห็นไหม
อุ๊ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอันนี้เนี่ย
โอ้โหยังมีที่เขาอยากกินมั้ง
พิซซ่าญี่ปุ่นพิซซ่าญี่ปุ่นออม
นี่
ไปดูกัน
ไหน
ไปดูกันครับ700 เยนนะนี่ไงพิซซ่าญี่ปุ่นออม กินป่ะ700 เยน
โอโคนิยา
โอโคนิมากิโอคุดาไซให้ เวลาเอาอะไรต้องพูดว่า เวลาเอาอะไรต้องพูดว่าอะไร
พูดว่าอะไร
โคเรโอคุดาไซ
อ๋อ
นะให้แปลว่าเอาอันนี้นะเลือกอันนี้นะ นะครับ
เขาให้กินแล้วนะ
นี่นะฮะเงินจะหมดอีกแล้วอ้าวแกกินได้เลยครับ
ไม่อะ
すみません。ビデオを撮っていいですか？はい、ありがとうございます。เราขออนุญาตเขานะว่าขอถ่ายรูปหน่อยนี่คือวิธีการทำนะอันนี้คืออะไรนะ
ยากิโซบะ
เออยากิโซบะใช่ไหมโซบะ ยากิโซบะนี่พิซซ่าญี่ปุ่นออมน่ากินป่ะ
อ๋อแกะแล้วนะ
นี่ดูเขากำลังทำให้ด้วย ไหนลองชิมซิน้ำอร่อยไหมครับ
เหมือนชานมไข่มุกแต่ว่าอร่อยกว่าชานมไข่มุก
หรอโอ้โหแล้วบรรยากาศดีมากแล้วพร้อมกับซากุระใช่ไหม แจ๋วเลย นี่นะครับ ของเราได้ยัง
ไม่แน่ใจ
เฮ้ยได้แล้ว
อ่ะพี่อม
จ่ายเลย
จ่ายแล้วชิมได้เลย
อ้าวはいはいありがとうございますออมหยิบตะเกียบหน่อยครับออมหยิบตะเกียบให้หน่อยครับผม ได้แล้วไปเราไปหาที่นั่งกินกัน
ไป
ต้องไปหาที่นั่งนะห้ามยืนกินนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากตรงนี้เป็นพวกอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เหมือนดังโงะเลยอุ๊ยอันนี้ทาโกยากิอีกแล้ว
ไปแล้วแม่ชอบ
แม่ซื้ออีกแล้วทาโกยากิすみませんビデオ撮っていいですかはい อันนี้นะฮะอันนี้เป็นวิธีการทำนะเราขออนุญาตเขาถ่ายแล้วนะครับผมนี่นะ
ไส้กรอก ไส้กรอกสองอัน
ทาโกยากิสวยมากเลยแล้วก็ใส่ซอสนะครับ
เอ่อ Pork sausage.
Pork sausage บูตะ
อ๋อบุตะบุตะโอเค
บูตะ ให้
How much? 400 400 อ๋อโอเค
นี่ไง
เอา
400 เยน
อันเดียวหรือสองอัน
สองอัน
Two
อิจินี่
ก็พัน
สองอันก็นี่ありがとうございますถือครับมาแล้วทาโกยากิเดี๋ยวเราไปกินกันนะตอนนี้ขอซื้อก่อน
นี้เราได้
นี่นะครับตอนนี้น้องออมซื้อมามีทั้งหมด3อย่างนะครับก็มีไส้กรอกหมูนะพิซซ่าญี่ปุ่นโอโคนิมิยากิใช่ป่ะ
โอโคนิ แล้วก็ทาโกะ
แล้วก็
แล้วก็ทาโกยากินะครับไป
ใช่แล้ว
โอ้แล้วอยู่ที่สำคัญอยู่ใต้ต้นอะไร
ไปต้นซากุระ
โอ้โหอย่างกับดูหนังเรื่องโดเรมอนอยู่ตอนนี้นะฮะ
ใช่แล้ว
อ้าวกินได้เลยแล้วบรรยากาศข้างหลังนะเป็นแม่น้ำนะครับต้องบอกว่าสวยมากๆบรรยากาศดี
เราจะไปนั่งกินตรงนู้นกันไหม
ได้เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันตอนนี้ให้น้องออมนั่งตรงนี้ก่อนเพื่อที่เราจะลองชิมรสชาติก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปนั่งกินกัน ไหนลองชิมซิตรงหลังเป็นยังไงบ้างครับ
อุ้ยแค่หอมหอมมากเลยแค่ดมแล้วก็หอม
ไหนลองกินไส้กรอกซิเป็นยังไงบ้าง
ก็กลับไม่ได้ไม่มีฟัน
<laughs>
แม่ชิมนี่แล้วนะ
อร่อย
เหรอไส้กรอกหมูอร่อยเหรอ
นี่แม่ชิมแล้ว
บรรยากาศมันคงได้นะ พิซซ่าญี่ปุ่นราดซอสอื้อฮือ
อืม อร่อย
ชิมหน่อย
ดีไหมรสชาติดีไหม
อร่อย
รสชาติเป็นไงเปรี้ยวหวานมันเค็มบอกบรรยายหน่อยสิ
อร่อยอ่ะมันกลมมันก็
ยายไม่ถูก
หวานหวาน
กลมกล่อมเลยเหรอ
หวานหวานเค็มเค็มเปรี้ยวนิดนึงแต่ว่าไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ
อื ม
เอาชิมหน่อยแม่
มันแต่รู้ว่ามีกะหล่ำแม่ชอบกินกะหล่ำ แล้วก็เป็นแป้ง
บรรยากาศดีมากๆเลยนะตรงนี้ ชอบมากเลยอะแล้วกินใต้ต้นซากุระถ้าภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมการที่เรามากินแบบเนี้ย
ฮานามิ
ฮานามิ นี่นะครับ
โอ้เหรอ ต่อไปเป็นทาโกะ
ต่อไปเป็นทาโกยากินะฮะ
ร้อนร้อนร้อนวางวาง มันร้อน
ร้อนแน่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆด้วย
เอาอันนี้ก็ได้ตะเกียบนี้ก็ได้
นี่นะเรามีไม้
ไหนลองชิมซิเป็นยังไงบ้าง
ระวังนะมันนิ่มนะเอานี้มาลอง
เอา
โอ้โฮดูจับดีแบบนิ่มๆเลยนะนุ่มๆนิ่มๆเลยนะ
คือแบบ นุ่มนิ่มมากเลย
ทำไมมันนิ่มเกินไปปะเนี่ย
เอาระวังระวัง
โอ๊ยระวังระวัง ระวังหกนะ
มันนิ่มแล้วมันร้อนมาก
ไหนลองชิมซิ
ถือไม่ได้
เป็นยังไงบ้างครับออม
ได้กินแต่เนื้อเทียม
<laughs>
อร่อยเยอะเกินไปปะเนี่ย
รสชาติดีไหม
อืมอร่อย
อร่อยเลยเหรอ ถ้าเทียบกับใน Osaka อันไหนดีกว่ากัน
ดีทั้งคู่
ดีทั้งคู่เลยใช่ไหม อันนี้บรรยากาศมันดีมากเลยเนาะชอบมากเลยอะ
แต่ทาโกยากิญี่ปุ่นเขาจะไม่เหมือนเมืองไทยนะเขาจะนุ่ม
ทาโกยากิที่นี่จะนุ่มเนาะ
เออเขาจะเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะแบบ
แต่ปลาหมึกเนี่ยที่เวลากินแต่ละครั้งเนี่ยยอมรับเลยว่าโอ้โฮเด้งแบบใหญ่ชิ้นได้ใจมากอุ๊ยดูออมดิ
แต่ว่า ไม่สามารถกินคำเดียวได้เพราะมันร้อนมาก มัน
นะงั้นเดี๋ยวเรานั่งพักกินข้าวกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปชมบรรยากาศต่างๆนะครับแถว
ร้อนมาก
A few moments later.
นี่นะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินข้ามสะพานโทเคสึใช่ไหม
ใช่
โทเคสึแล้วนะครับ
เยอะมากเลย
สองข้างทางนะโอ้โหต้องบอกเลยว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก
นี่แหละ
มีแวะดูด้วยนะโอ้โหแต่บรรยากาศดีจริงนะ
ใช่มือเย็นเลยอ่ะ
อากาศดีจริงๆนะฮะไปต่อนะครับผมตอนนี้ ต้องบอกว่า นักท่องเที่ยวสองข้างทางนี่ก็เดินสวนกันแล้วก็ถ่ายรูปกันด้วยนะ เพราะบรรยากาศมันดีไงใช่ไหม นี่แบบถ้าสมมติตรงนี้มีแบบมีปลาเปลือนี่มันจะแจ๋วมากเลยเนาะ
ใช่
ใช่ป่ะ
ใจเขา
ไดคาคุจิแล้วก็ Arashiyama นะสายนี้28
เหรอ
แต่เราไม่รู้ว่าเราลงไหนนะถ้าสมมตินั่งหุยเหมือนเห็นปลาเลยตรงนั้นน่ะ
นี่นะ เออจริงด้วย
ใช่ป่ะ
แซลมอนพ่อ
ไม่น่าใช่แซลมอนนะ
น้องเห็นแซลมอนอ่ะ
โอ้โหน้ำทะเลแบบเอ้ยไม่ใช่น้ำทะเลนะแม่น้ำแบบสุดยอดมากเลยแล้วดูสองข้างทางฝั่งนู้นก็ซากุระโอ้โหซุยโก้ย
ฝั่งนี้ก็ภูเขา
ใช่ฝั่งนู้นก็ภูเขาอุ้ยตรงนู้นมีแบบพายเรือด้วยนะไปดูกันไหมนู่นนู่นพวงกุญแจล่ะอยากดูพวงกุญแจมีอะไรแจ๋วๆไหมมีขนมอะไรด้วยอ่ะ ไหนลองดูซิ นี่ครับ
เดี๋ยวกำลัง
นี่ตรงนี้เลย นี่ไง อันนี้คืออะไร
ยังลบ
อันนี้ยางลบนะอันนี้ไม่มีเมืองไทยมีอะไรบ้างอะตรงนี้
นี่ อันนี้สวย
อันนี้เป็นแบบพวกโปสเตอร์รูปใช่ป่ะ อันนี้มีอะไรบ้าง
พวงกุญแจ
พวงกุญแจ
อันนี้เชนซอแมนใช่ปะ
เชนซอแมนใช่
อันนี้อะไรนะ
อันนี้นี่ไง
ปราสาททอง
วัดทองไงปราสาททองคิงคาคุจิ
เออใช่
ใช่ป่ะอุ้ยออมตรงนี้มีขนมนี่
ไหน
ตรงนี้มีขนมน่ากินนี่ เป็นแบบไส้ถั่วเขียวถั่วอะไรนะชาเขียวนี่ช็อกโกแลตป่ะ
ใช่
อันนี้ก็น่ากินอุ้ยวัดของคิงคาคุจิใช่ไหม
โอเคมาดูฝั่งนี้กันต่อพ่อ
ไหนออมอยากดูอะไรครับ
นี่อยากดูพวกพวงกุญแจ
นี่ไงเมื่อวานถ้าสมมติออมซื้อปากกานี้ออมก็จะได้ปากกาสวยๆเนี่ยดูดินี่ นี่ปากกาสวยๆที่ออมเมื่อวานที่ออมน่าจะซื้อตรงนี้นี่เห็นไหมนี่
หรอ
500 เยนนี่แล้วเป็นลายแบบเกียวโตเลยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ น่าเสียดายจังเลย
นี่อันนี้ก็สวย ไหนครับตอนนี้น้องออมมาดูร้านที่2แล้วใช่ไหม ใช่ป่ะโหน่ารักอ่ะ
นิ่มด้วย
นี่ไอ้ออมอันนี้เป็นที่ปลูกต้นไม้ออม
เนี่ยต้นไม้ จริงเหรอ
นี่ไงที่แม่บอกเนี่ยนี่ อันนี้700 เยน
ปลูกแล้วคือเขามี
ไม่อันนี้คือเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น ตัวพืชของเขาอยู่แล้วอะเป็นเหมือนบอนไซอะถ้าจำไม่ผิด
อ่าสวยนะอันนี้เป็นอะไรอะ olive เหรอ
นี่ไง Japan Honey Go Kit ก็คืออันเนี้ยไปปลูกได้มัน
มันมีพืชมัน
ครบเซตเลยมี
มีแบบนี้ป่ะ
เนี่ย ปลูกเสร็จก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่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 เห็นไหมนี่แบบนี้เลยนี่ Japan เต้าเกียวเห็นไหมแต่ว่ามันน่าจะเป็นแบบผักสวนครัวอะไรอย่างเงี้ยแหละ น่าสนใจอยู่นะ
นี่มันเป็นต้นแบบนี้
วิอ๋อมีนี่ด้วยนะ มีกาชาปองบอนไซอย่างงี้ด้วยอะ
ไม่เอา
เฮ้ยอันนี้เจ๋ง
พ่อชอบอะดิแบบ
อันนี้ชอบเลย อันนี้ก็ชอบตุ๊กตา อ๋อนี่พ่อเจอดาบนี่ดาบ Star Wars เดี๋ยวเพิ่งดาบซามูไรเฮ้ย
เออ
เฮ้ ระวังหล่นนะ อันนี้เอาเท่าไหร่อ่ะ
1,300
1,320 เยนเหรอ
ไม่ 1,300
ไม่ใช่ นี่ติดอยู่ตรงนี้เปล่า
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เออ ไม่ได้บอกนะตรงเนี้ย
พ่ออันนี้ก็น่าสนใจ อยาก
soft touch อันนี้เขาบอกว่าให้จับแบบนุ่มนวลนะ อย่าจับแรง อย่าจับแรง ใช่
พ่ออยากได้เนี้ย
อันนี้คืออะไร
อยากได้ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้ว
พวงกุญแจ โอ้ อันนี้เป็นแบบดาบเหรอ ชักดาบออกมาได้ด้วยเหรอ
ใช่
เป็นซามูไรเก่าปะเนี่ย
ใช่ อยากได้ตั้ง
นี่ไงอันนี้ก็สวยนะ นี่
ใช่
นี่ อันนี้สวยกว่า
ไหน
ไหนลองกดดูดิ
ชิงอ้าว
แต่มันดึงไม่ออกไง ดึงออกได้แค่นั้นป่ะ
นี่ไง
โอ้ ดึงออกได้เหรอ โอ้ อันนี้แหลม แหลมไปไม่ดี อันตรายสำหรับเด็ก ตอนนี้นะครับ ของพ่อได้บอนไซใช่ไหม ของออมได้ดาบใช่ไหม ไปเตรียมตัว
ใช่
เตรียมเงินไปจ่ายเลยครับ ไป
เอาใจตรงไหนเอาใจตรงไหน
นี่ไงจ่ายตรงนี้เลย โคเรโอคุดาไซ <laughs> พูดเป็นปะ
ไม่เห็น
โคเรโอคุดาไซ แค่นั้นแหละ เอาอันนี้ครับ ให้วางตังเลย นี่ลืมพูดอะไรด้วย ขอบคุณครับ thank you เข้าใจไหม นี่นะครับ ซื้อแล้วนะ ทั้งหมด 950 เยนใช่ไหม ชอบไหม ตกลงชอบไหม
ชอบ
มาเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างนอกต่อนะ ครับ ตอนนี้ออมก็ออกมาจากร้านค้านี้แล้วนะ โอ้โห ร้านนี้ต้องบอกว่าของเยอะมากเลยนะ
ใช
แล้วถูกใจเรามากเลย
่
เราได้ของมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกว่าบริเวณแถวนี้เนี่ย
โอเคเยอะ
ร้านค้าเยอะมาก ของกิน ของช้อปปิ้ง ใช่ไหม
ใช่
นี่นะครับ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ มีต้นซากุระด้วยให้เราดูบรรยากาศดีไหม
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีมากนะ สองข้างทางนี่ โอ้โห เรียงรายไปด้วยร้านค้านะ เยอะมากนะ ไปเดินดูตรงนู้นกันด้วยไป ก็จะไปดูซากุระหน่อย ชอบไหมตรงนี้
ชอบ
ตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยเนาะ
ใช่
ย่าน Arashiyama นะ ใครอยากมาก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ
ต้องนั่งรถไฟมา
พบปะผู้คนแบบนี้หน่อยนะ ใช่ไหม เพราะว่าตรงนี้คือคนเยอะมาก โอ้นี่ไงออมซากุระยังสวย น้องออมก็กำลังเดินทางไปที่ป่าไผ่นะ
ใช่
เมื่อกี้ที่เราไม่ได้ถ่ายนี่เราเกิดปัญหาทางเทคนิคนะ เพราะว่าแบตมือถือพ่อหมดใช่ไหม
ใช่
<laughs> เลยต้องใช้อีกกล้องนึงถ่ายเลยนะ ตัวทันก่อนเพราะว่ารู้ก่อนใช่ไหม
ใช่
โอ้ตรงนี้สองข้างทางนะนักท่องเที่ยวยังเยอะเหมือนเดิม ร้านค้านี่ตั้งแต่เดินมานี่ร้านค้านี่เยอะมากเลยเนาะ
ใช่
ใช่ป่ะ มีแค่ตลอดสายเลยนะ นี่อันนี้คือร้านอะไรอ่ะออม อ๋อนี่ไงนี่ไงจะขนมไม่มีของแล้วไป นี่แหละชาเขียวร้านนี้แหละที่พ่อบอกนี่แหละ ซ้ายมือครับ นี่เลย
ชาเขียววัน
นี่ไง นี่ไง ถูกด้วยเห็นเปล่ามัทฉะ soft ice cream นี่ไงออมมาดูดิ400 เยนเองเห็นเปล่าร้านนี้แหละที่พ่อเคยมากินตอนรอบที่แล้วตอนออมยังไม่เคยมาเนี่ยพ่อตกลงออมกินนั้นรสไหนครับ
เอากินนี้เอ้ยเอากินนี้ดีกว่าสองรส
ชาเขียวนะ อ๋อ เอา mix เหรอ โอเคすみませんมัทฉะ green tea อิจิ and mix อิจิ นี่นะเขากำลังทำให้อยู่นะ สั่งแล้วออมพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหม
ไม่ได้
ให้ นี่ของพ่อได้แล้ว นี่เป็นชาเขียวเลย นี่เขากำลังทำให้แบบแจ่มๆเลยนะ
ใช่
ของออมเป็น mix ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวออมหยิบตังค์ทอนให้พ่อด้วยนะ200นะ ให้หยิบเลยเร็วありがとうありがとうございます
มันเขาใส่อะไรมาให้ด้วยอ่ะ
ไป เป็นไม้ตักไงไม้ตักไอติม นี่เรามีที่นั่งกินตรงนี้ด้วย นี่ไงเรามานั่งกินตรงนี้กัน นี่ครับเราโชว์ไอติมหน่อยเร็ว เย้
อร่อยอ่ะ
นั่งกินกัน เนี่ยร้านเนี้ยอร่อยมาก บอกเลย ใครมาตรงนี้ไม่ควรพลาดนะ เดี๋ยวถ่ายร้านให้ดูว่าร้านไหน นี่นะครับ ร้านนี้นะ นี่ตรงซึ่งด้านขวาเนี่ยจะมีอุด้งจำชื่อไม่ได้ด้วยนะว่าร้านอะไรนะครับ เห็นป้ายติดนะว่าอีเนะนะ เนี่ยน่าจะเป็นชื่อร้านอีเนะนะครับ เนี่ยเห็นป่ะตรงนู้นนะ นะครับ ก็จะหาง่ายขนาดนี้เลยนะ อร่อยไหมไอติมอร่อยไหม
อร่อย
บอกแล้ว
อร่อยจนเดินกลับเฮ้ยตรงนี้มี
นี่นะครับ ตอนนี้น้องออมก็กำลังนั่งกินไอติมอยู่นะ ของพ่อคือชาเขียวล้วน ของออมคือแบบ mix นะ
ใช่
อร่อยไหม
อร่อยแต่อันนี้มันคือถั่วเหลือง
หรอ จะบอกว่ามัทฉะเนี่ยร้านเนี้ยมันเด็ดมากเลยนะ มันก็เรียกอะไร มันอารมณ์มันแบบกินแล้วมันขึ้นจมูกอ่ะ แล้วได้กลิ่นแบบมัทฉะกินแบบชาเลยอ่ะ ชาเขียวจริงๆเลยอ่ะ
ใช่
ไป
ไอติมนนแทะแล้วอ่ะ
รีบกินให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปป่าไผ่อย่างที่เราต้องการ และเราก็ไปปิดคลิปตรงนู้นดีกว่าไหม
อืม
เนาะ มา เดี๋ยวเราไปกันนะครับ ตอนนี้ขอกินไอติมก่อน ทางเข้าแล้วนะ นี่ Part of Bamboo นะครับ นี่นะ ถึงแล้วอีกประมาณ 250 เมตร ไปเดินไปเลยเร็ว คนเยอะมาก
โอ้โห
โอ้โห จะมีทางไปไหมเนี่ย โอ้ย หาทางไปไม่เจอ
เฮ้ยนี่ไง
นะฮะ อ่ะ ไป โห คนเยอะมากเลยอ่ะ
คนเยอะมาก
ใช่ อันนี้ตรงแถวตรงเนี้ยเนื้ออร่อยนะ นี่ครับ ตอนนี้ตรงนี้ก็มีร้านขายของด้วยนะแต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ ใช่
ไปครับ เราค่อยๆเดินไปนะ นี่นะครับ ตอนนี้น้องออมก็มีหยุดแวะถ่ายรูปนะฮะ ตรงป่าไผ่นะ เป็นไง สวยไหมโอ้นี่ซากุระเหรอ
สวย ใช่
โอ้
นี่ป่าไผ่
ป่าไผ่ก็ถ่ายสวยนะ
อันนี้ก็มือนิ่ง
นี่ไง ครับ มือนิ่งถ่ายไอติม
อันนี้มือนิ่ง
ไปนี่คือบริเวณป่านี่ตรงนี้ถ้าสมมติเป็นต้นแบบเมเปิลนะนี่ถ้าสมมติเป็นแบบใบไม้แดงนี่สวยเลยนะออม
โอเคเอ้ยเดี๋ยว เอาแวะหน่อย
แวะไทยอีกแล้วเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้สวยมีใบเมเปิ้ลด้วย
ใช่ใบเมเปิลอยู่ตรงนี้แหละนี่ไงต้นใหญ่เลยเนาะ
หนึ่งสอง
ถ่ายรูปหน่อยสิสวยเปล่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเมื่อกี้คนเดินผ่านเยอะอยู่
เร็วเข้าตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยอุ้ยออมลองจับก้อนหินดิ ก้อนหินคือเย็นมากเลยนะ
จริงเหรอ อุ้ยหยุด
เห็นป่ะมันชื้นมันชื้นมันเย็น
เดี๋ยวขอ
พอชื้นแล้วมันเย็นครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็เดินมาถึงตรงบริเวณศาลเจ้าแล้วนะไป ขึ้นไปสักการะไหว้กันสักนิดนึง
ไปกัน
ไปกันครับ ตรงนี้อากาศดีมากเลยเนาะ
ใช่
ไม่ร้อนด้วยนะอ่ะไป ตรงนู้นนะครับ นี่ไหว้ตรงนี้ก็ได้ออมไหว้ตรงนี้แหละ ยกมือไหว้นะครับขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะ ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงจะได้มาเที่ยวอีกเย้ นะฮะ นี่นะพอเขาไหว้เสร็จนี่เขาก็ต้องมีการเคาะด้วยนะแล้วก็ตบมือด้วยตบมือแล้วก็ไหว้ น่าปะ
เข้าไปดูเครื่องรางกัน
เดี๋ยวเราไป ตรงนี้มีเครื่องรางขายนะครับนะ โอ้ตรงนี้เขาไม่ให้ถ่ายนะเดี๋ยวพ่อปิดกล้องก่อน นี่นะครับตอนนี้นะฮะตอนสองที่ที่เรามาเที่ยวนะก็ย่านเขาเรียกว่านะ Arashiyama ใช่ไหมสะพานโทเคสึแล้วก็บริเวณเมืองนะแล้วรวมไปถึงป่าไผ่ด้วยนะครับ สองข้างทางเนี่ย โอ้รถไฟมาครับ เป็นงานที่เที่ยวนี้ถูกใจออมไหม ร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยนะหยุดแล้วก็เป็นสถานที่ที่พักผ่อนหย่อนใจได้เป็นอย่างดีเลยนะ ใช่ไหม นะครับต้องบอกเลยว่าถ้าสมมติใครอยากจะตามออมสินมาเนี่ยมาได้ง่ายๆเลยนะเหมาะกับการมาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนคลายเนาะเป็นการท่องเที่ยวธรรมชาติในเมืองเกียวโตใช่ไหมครับใครอยากจะมาก็ติดตามคลิปออมสินไว้นะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราพาไปพบกับ สถานที่เที่ยวต่อๆไปด้วยเรื่อยๆนะเราจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปเที่ยวก่อนบ๊ายบายเย้